แม่หมอบุญสวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะแม่หมอบุญทำคลิปดูดวงนะคะ ในหัวข้อเรื่องค่ะ องค์ปู่พญาภิเภกบอกข่าวดีเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เป็นแบบให้เลือกกองไพ่ค่ะ มีทั้งหมดสามกอง กองที่หนึ่งหน้าไพ่นี้นะคะ ซ้ายมือนี้ กองที่สองค่ะตรงกลาง และกองที่สามขวามือนี้ ให้ทุกท่านนะคะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกว่าดึงดูดใจที่สุดนะคะ แล้วมาฟังคำทำนายนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งก่อนนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งหน้าไพ่นี้นะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาหรือคุ้มครองคุณหรือแม้แต่คุณนะคะนำท่านมาบูชาที่บ้านจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งองค์พระแม่ลักษมี องค์พระแม่สุรัสวตีนะคะ พระแม่ธรณีนะคะ พระแม่คงคานะคะ หรือพระแม่นางกวักก็ได้นะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงนะคะ ที่ให้การดูแลกับคุณนะคะ หรือคุณมีความเคารพบูชาศรัทธานะคะ บางท่านเนี่ยก็ ชอบขอพรกับพระจันทร์นะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ ข่าวดีนะคะ เดือนพฤษภาคมนะคะ คืออะไรคะ คนกองที่หนึ่ง ข่าวดี เดือนพฤษภาคม ข่าวดีของคนกองที่หนึ่งนะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะ คุณนี่เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งฉลาดนะคะ อัจฉริยะพูดเก่งสื่อสารเก่งนะคะ มีทักษะมีวาทศิลป์ในการพูดในการเจรจา เดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ได้รับเรื่องดีๆนะคะ เป็นเรื่องของทักษะการพูด การสื่อสารการเจรจา บางท่านก็อาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอเช่นเดียวกับหมอบุญนะคะ หรือบางท่านก็มีแผนนะคะ ที่จะไปศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์การดูดวง ทำนาย ทายทักทายชะตานะคะ ซึ่งเดือนพฤษภาคมนี้ก็คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นการเป็นพ่อหมอแม่หมอนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องการดูดวง การทำนายทายทักนะคะสำหรับคนกองนี้ท่านใดนะคะ ยังไม่ได้เข้าสู่วงการนี้ มีความสนใจก็เข้ามาเรียนกับหมอบุญได้ค่ะ เดือนนี้หมอบุญเปิดรับแบบโคชชิ่งส่วนตัวตัวต่อตัวนะคะ แค่สองท่านเท่านั้น เพราะว่าหมอบุญต้องใช้พลังงานเยอะนะคะ แล้วก็ให้เวลาเยอะมากนะคะ สามสิบ ชั่วโมง ดังนั้นก็จะไม่ได้เน้นปริมาณผู้เรียนเท่าไหร่นะคะ เน้นแบบให้วิชาแบบเต็มๆ ให้ความรู้เต็มๆนะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะ เรื่อง ดีๆนะคะ เดือนพฤษภาคมข่าวดีนะคะ เรื่องงานนะคะ คน กองที่หนึ่ง เดือนพฤษภาคมคุณจะทุ่มเทอย่างหนักนะคะ ในการทำงานนะคะ ในสิ่งที่คุณชอบ ในสิ่งที่คุณรัก แล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ไพ่ The Magician ออกมาขนาดนี้ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิด จะทำอะไรอยู่นะคะ คนกองนี้หมอบุญมองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้าง มีไอเดียบรรเจิดนะคะ ในการทำสิ่งต่างๆ โดยที่สิ่งสิ่งนี้ก็จะไม่ค่อยจะเหมือนใครนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครเหมือนนะคะ สำหรับคนกองนี้ดังนั้นคุณก็จะได้รับเรื่องดีๆนะคะ จากสิ่งที่คุณคิด จากสิ่งที่คุณทำ จากสิ่งที่มันค่อนข้างแปลกและแตกต่างนะคะ คนกองนี้ The Emperor ออกมาขนาดนี้นะคะ ข่าวดีของคุณแน่นอนค่ะ ถ้าในเรื่องการงานเนี่ยสำหรับท่านใดนะคะ ที่ทำงานประจำก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปถึงระดับผู้บริหารเลยนะคะ ใครเป็นข้าราชการก็เช่นกันค่ะ คุณจะได้รับการโปรโมทนะคะ ไปอยู่ในระดับที่ค่อนข้างใหญ่ บางท่านก็อาจจะลาออกจากงานมาเพื่อทำงานของตัวเอง ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ The Emperor ขึ้นมานะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอำนาจ มีบริวาร ดูแล ลูกน้องบริวารได้นะคะ ควบคุมดูแลลูกน้องได้นะคะ สำหรับ The Emperor นี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ นิ่งเงียบ แต่ว่าเอาอยู่ทุกสถานการณ์นะคะ สำหรับ The Emperor นี้นะคะ เดือนนี้นะคะ คนกองนี้คุณอาจจะต้องใช้ความคิดเยอะนะคะ เนื่องจากคุณเป็นคนที่ต้องใช้ไอเดียนะคะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะคะ ในการทำงานก็อาจจะมีแบบ คิดเยอะมากนะคะ สำหรับเดือนนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดไว้ก็จะประสบความสำเร็จอย่างดีนะคะ เดือนนี้เรื่องดีๆนะคะ เรื่องดีๆ ก็มีทั้งไพ่ The Devil และ The Lover นะคะ ใครที่พัวพันอยู่กับความรักที่เป็นรักทางเลือกนะคะ รักสามเศร้าเราสามคนมีมากกว่าหนึ่งคน หรือพัวพันอยู่กับความรักที่มันไม่ค่อยถูกต้อง ความรักที่ให้ความทุกข์มากกว่าความสุขนะคะ เดือนนี้คุณก็จะตัดสินใจได้นะคะ จากความรักความสัมพันธ์นี้ บางท่านก็อาจจะตัดสินใจหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์นี้ไปนะคะสำหรับคนกองนี้แล้วก็กลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ การทำงาน การหาเงินนะคะ คนกองนี้ คุณจะได้รับโชคดีๆนะคะ จากสิ่งที่คุณทุ่มเทนะคะ โดยเฉพาะการงานนะคะ ทำมากก็ได้มากนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ และบทสรุปนะคะ คนสิบเหรียญออกมาเลยนะคะ แน่นอนค่ะ การเงินมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มั่นคงนะคะ การงานคุณเนี่ย คุณจะได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ จากธุรกิจส่วนตัวที่คุณทำนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ เป็นตัวแทนนายหน้าหรือลงทุนพอร์ตหุ้นแน่นอนค่ะ เดือนนี้คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องเงินนะคะ และท่านใดรอคอยการแต่งงานนะคะ คนที่มีครอบครัวหรือมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วก็มีโอกาสจะได้รับบุตรนะคะ ได้มีบุตรนะคะ แล้วก็ได้แต่งงาน ได้ลงหลักปักฐาน ได้สร้างครอบครัวนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ ท่านใดนะคะ รู้สึกตรง รู้สึกดี รู้สึกใช่ หมอบุญฝากกดถูกใจกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปค่ะ แม่หมอบุญสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนี้นะคะ เป็นบุคคลที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นะคะ ค่อนข้างมากด้วยนะคะ โดยเฉพาะองค์ปู่พญานาคนะคะ บางท่านเนี่ยก็เคารพศรัทธาบูชาองค์ปู่เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ บางท่านก็มีเทวดานะคะ ที่ปกปักรักษาตัวเทวดาประจำตัวนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ ข่าวดีเดือนพฤษภาคมค่ะ ของคนกองที่สองนะคะ ข่าวดีเดือนพฤษภาคมของคนที่เข้ามาเลือกกองที่สองนะคะคนที่เข้ามาเลือกกองที่สองนะคะ บางท่านก็เป็นคนธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ เดือนพฤษภานี้ข่าวดีของคุณก็คือคุณนะคะ อาจจะได้มีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะ บางท่านเนี่ยก็มีไฟมี passion ในการทำงานในการ take action ต่างๆเป็นอย่างมากนะคะ มากกว่าปกตินะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ ใครรอคอยการเดินทางเนี่ยก็อาจจะได้เดินทางไปแบบต่างถิ่นต่างแดนนะคะสำหรับคนกองนี้เป็นบุคคลที่ชีพจรลงเท้านะคะ ไม่ค่อยอยู่กับที่อาจจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทางอยู่แล้วนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ ข่าวดีเดือนพฤษภาคมนะคะ คนกองนี้คุณนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่สายชอบนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ สายบุญสายกุศลสายปฏิบัติด้วยนะคะ คนกองนี้ไม่แปลกใจเลยนะคะ หน้าไพ่ที่คุณเลือก แล้วยังได้ไพ่ The Hermit ด้วยนะคะ บางท่านก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสายพระเกจินะคะ พระโสดาบัน พระอรหันต์ พระอริยสงฆ์ต่างๆนะคะ สายเกจิดังๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ดู หลวงปู่มั่นนะคะ สำหรับคนกองนี้หรือเป็นหลวงปู่ทวดก็ได้นะคะ หรือเป็นหลวงพ่อโตก็ได้ค่ะ คนกองนี้หรือจะมี ปู่ฤาษีลิงดำนะคะ สำหรับคนกองนี้บางท่านก็เป็น ฤาษีร้อยแปดตนนะคะ หรือปู่ฤาษีตาไฟนะคะ ที่คุณเคารพบูชาแล้วก็เป็น ครูรุครูบาอาจารย์ของคนกองนี้เป็นนักสายปฏิบัตินะคะ สำหรับคนกองนี้เป็นคนที่รักสันโดษด้วยนะคะ สำหรับคนกองนี้บางท่านมีสติปัญญาค่อนข้างดีนะคะ คนกองนี้เป็นคนที่ เป็นคนที่ใช้สติปัญญาในการตัดสินใจทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ ในเรื่องการงานเดือนพฤษภาคมข่าวดีของคุณนะคะ ก็คือคุณเนี่ยจะได้ทำงานที่เกี่ยวกับสติปัญญาหรือเกี่ยวกับ ปรัชญาศาสนาต่างๆนะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ ข่าวดีเดือนพฤษภาคมนะคะ Nine of Pentacles เลยนะคะ เก้าเหรียญเลยนะคะ ข่าวดีของคุณคือเรื่องการเงินนะคะ การเงิน คุณจะมีเงินใช้ มีเงินจับจ่ายใช้ใช้สอยนะคะ มีเหลือกินเหลือใช้เลยสำหรับผู้หญิงเก้าเหรียญนี้นะคะ เขาเป็นผู้หญิงที่ ใช้ชีวิตสุขสบายนะคะ มีกิน มีใช้นะคะ มีเหลือแบ่งปันนะคะ ให้กับผู้อื่นบางท่านนะคะ ก็ทำงานเกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะคะ การสอนการให้ความรู้ การให้วิชานะคะ หรือแบบต้องมีการศึกษาตำราค่อนข้างมากนะคะ ในการทำงานของคนกองนี้นะคะ ข่าวดีๆของคุณก็คือคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานของคุณอย่างแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะงานที่เป็นงานที่ต้องใช้สติปัญญานะคะ งานที่แบบเป็นการ สอนเป็นครูบาอาจารย์นะคะ สำหรับคนกองนี้แล้วก็ข่าวดีของคุณ คุณจะได้จบสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มสิ่งใหม่นะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ ไพ่ The Fool ชีวิตคุณนะคะจะรู้สึกเป็นอิสระมากขึ้นนะคะ ไม่มีพันธะไม่มีพันธนาการใดๆ ใช้ชีวิตอย่างเป็นตัวของตัวเองนะคะ คนกองนี้อยากทำอะไรก็ทำ อยากไปไหนก็ไปนะคะ ชีวิตคุณเป็นคนที่ Freedom Lifestyle บางท่านเนี่ยที่แม่หมอบอกตั้งแต่แรกก็อาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวอย่างที่ต้องการหลังจากที่บางท่านอาจจะเก็บตัวมานานแล้วนะคะ แล้วก็ทั้ง The Fool ทั้ง The Hermit ออกมา ส่วนใหญ่นะคะ เก้าเหรียญด้วยตัวตนของคนโสดเลยนะคะ ส่วนใหญ่คนกองนี้จะเป็นคนโสด แต่เป็นคนโสดที่ค่อนข้างมีความสุขนะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ ข่าวดีของคนกองที่สองเดือนพฤษภาคมนะคะ เดือนพฤษภาคม จะได้รับโชคดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินนะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ ได้เงินได้โชคลาภฟุกๆเข้ามานะคะ เป็นเงินที่ไม่ได้คาดหวังไม่ได้รอคอยนะคะ แต่คุณก็ได้รับเข้ามานะคะ สำหรับคนกองนี้ แล้วก็เรื่องดีๆก็คือหลังจากที่บางท่านเนี่ยเก้าเหรียญนะคะ มีเงิน ให้จับจ่ายใช้สอยเยอะก็จะมีเงินเก็บมากขึ้นนะคะ ไพ่สี่เหรียญนี้คุณอาจจะแบ่งมาเก็บส่วนหนึ่งใช้ส่วนหนึ่งนะคะ สำหรับคนกองนี้บางท่านที่เคยแบบ ประหยัดมัธยัสถ์ในการใช้เงินเดือนนี้คุณก็จะมีเงินให้คุณใช้ฟุ่มเฟือยมากขึ้นนะคะ แต่คนกองนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างใจบุญสุนทานอยู่แล้ว แน่นอนว่าเงินของคุณที่ได้มาส่วนหนึ่งเนี่ย คุณจะแบ่งมันไปทำบุญทำทานอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ ท่านใดนะคะ รู้สึกตรง รู้สึกดี รู้สึกใช่ หมอบุญฝากกดถูกใจกดติดตามค่ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หมอบุญค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามค่ะ คนกองที่สาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณ หรือคุณเคารพศรัทธาบูชาท่านก็จะเป็นสายนะคะ สายปู่ฤาษีนะคะ ฤาษีร้อยแปดองค์นะคะ หรือปู่ฤาษีตาไฟนะคะ แล้วก็เป็นครุครูบาอาจารย์ของคนกองนี้ด้วยนะคะ ข่าวดีเดือนพฤษภาคมนะคะ ของคนกองที่สามเป็นเรื่องอะไรคะ ข่าวดีเดือนพฤษภาคมของคนกองที่สามค่ะ ข่าวดีนะคะ เดือนพฤษภาคมของคนกองที่สาม คนกองที่สามบางท่านนะคะ อาจจะเพิ่งรู้สึกผิดหวังเสียใจนะคะ สูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปนะคะ แต่เดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คุณจะกลับมานะคะ กลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลตัวเองนะคะ กลับมามองเห็นในสิ่งที่คุณมีอยู่นะคะ คุณจะไม่สูญรู้สึกสูญเสียเสียใจหรือจมปักกับเรื่องเดิมๆแล้วนะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ ข่าวดีของคุณ คุณจะกลับมามองเห็นค่าในสิ่งที่คุณมีอยู่นะคะ สำหรับคนกองที่สาม ข่าวดีเดือนพฤษภาคมของคนกองที่สามค่ะ King Queen นะคะ of Pentacles เลย ข่าวดีเรื่องเงินอย่างแน่นอนนะคะ หนึ่ง การงานคุณนะคะ จะประสบความสำเร็จ การงานมั่นคงกว่าเดิม บางท่านก็อาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับการโปรโมท ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือข้าราชการนะคะ คุณจะมีความสุขมากขึ้น ฐานะการเงินคุณมั่นคงมากขึ้น ออกแนวแบบร่ำรวยได้เลย สภาวะจิตใจคุณนะคะ จากตอนแรกเนี่ยเป็นห้าถ้วย คุณนะคะ จะกลายเป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเองมากขึ้น จิตใจค่อนข้างหนักแน่นนะคะ สำหรับบางท่านก็อาจจะมีการได้ย้ายที่อยู่ ย้ายที่อาศัยนะคะ ไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดนะคะ หรือแบบอยู่กลางธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรนะคะ ได้ซื้อบ้านได้ซื้อที่ที่อยู่ในโซนธรรมชาตินะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ ข่าวดีของคุณนะคะข่าวดีของคนกองที่สาม สเตรนนะคะ ข่าวดีของคุณคือ อุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามที่คุณเจออยู่ในตอนนี้ค่ะ คุณจะเอาชนะมันได้นะคะ ถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่ ถ้าคุณเป็นเจ้านายตัวเองนะคะ หรือแบบเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย คุณอาจจะเจอบุคคลหรือกลุ่มคนที่ค่อนข้างคุยยากนะคะ มีอีโก้นะคะ ไม่ค่อยยอมฟัง ไม่ค่อยเชื่อฟังนะคะ แต่ว่าเดือนนี้เขาจะค่อนข้างเกรงใจคุณนะคะเคารพคุณมากขึ้นนะคะ ว่าง่ายๆว่าคุณเนี่ยจะควบคุมเขาได้ คุณจะเอาอยู่นะคะ ด้วยความ ด้วยความใจดี ด้วยความใจเย็นของตัวคุณเองนะคะ สำหรับคนกองที่สาม ข่าวดีของคุณนะคะ เดือนพฤษภาคม คนกองนี้บางท่านก็เป็นสายธรรมะนะคะ สายทำบุญ สายสวดมนต์ สายนั่งสมาธิ สายปฏิบัติเช่นกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องความรักบางท่านเนี่ย หมอบุญค่อนข้างมั่นใจส่วนใหญ่จะโสดนะคะ ไพ่ The Hermit ออกมานะคะ แล้วก็เดือนนี้ข่าวดีของคุณก็คือ ชีวิตคุณจะสงบมากขึ้นนะคะ คุณจะได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น มีสติปัญญามากขึ้นนะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ ชีวิตจะไม่วุ่นวายเหมือนที่ผ่านมาแล้ว โดยเฉพาะเรื่องของความรู้สึกทางใจนะคะ คนกองนี้ จะมีโอกาสใหม่ๆนะคะ มาหยิบยื่นให้คุณไม่ว่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆในเรื่องการงานและความรู้สึกนะคะ บุคคลคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎพฤศจิกนะคะ ที่เข้ามาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกความสัมพันธ์ให้กับคนกองนี้นะคะ ข่าวดีของคุณนะคะ เรื่องการงานนะคะ โดดเด่นมากว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างแน่นอนนะคะ ไพ่ King of Swords นี้จะได้รับการโปรโมท บางท่านก็ไปโฟกัสที่การทำงาน การหาเงินนะคะ จนได้รับความประสบความสำเร็จได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ สำหรับคนกองนี้ในเดือนนี้นะคะ และบทสรุป The Empress นะคะ ไพ่ ใหญ่ๆของคุณค่อนข้างเยอะนะคะ ทั้ง King ทั้ง Queen ทั้ง The Empress นะคะ สำหรับท่านใดที่ มีชีวิตครอบครัวที่ดีอยู่แล้วก็มีโอกาสได้ตั้งครรภ์ได้เป็นคุณแม่นะคะ สำหรับบางท่านเป็นคนโสดนะคะ เป็นผู้ชายก็มีโอกาสจะได้เจอผู้หญิงในลักษณะที่เป็น The Empress นะคะ เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบมีความเป็นแม่สูงนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นผู้หญิงอยู่แล้วก็คุณก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองนะคะ แบบ กินอยู่สบายนะคะ สไตล์คุณนายเลยนะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ ข่าวดีของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ท่านใดรู้สึกตรงรู้สึกดี รู้สึกใช่หมอบุญฝากกดถูกใจกดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปค่ะ